นะคะ อร่อยแซ่บๆด้วยกันนะคะ กับคลิปนี้ <laughs> ตื่นแต่ตี 4มาทำคลิปทำขนมหวานภาษากลางก็จะเรียกว่าก้านตุนก้านทูนก็คือเอามา แกงเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นหัวแต่ว่าเผือกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเผือก คือเราก็จะอยู่ในซึ้งแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะก็จะอยู่ในหม้อซึ้งแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะ นี่คือปอกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นเผือกนะคะ เผือกที่เราจะนึ่งเพื่ออะไรนึ่งเพื่อที่จะกวน หรือว่านึ่งเพื่อที่จะต้มทำเป็นของหวานนั่นแหละค่ะนะคะ คลิป <laughs> ก็ คิดไม่ทันค่ะว่าเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือได้ปอกไปแล้วเนาะปอกไปแล้วแล้วก็หั่นไปแล้ว แล้วก็ลงซึ้งนึ่งไว้ นะคะ เพื่อที่จะทานในวันนี้กันเลยค่ะ กับวันหยุดเนาะนะคะ ดูสิคะฟังเสียงฝนสีมาอีกแล้วค่ะนะคะ เนาะ ภาคกลางก็จะเรียกว่า ลูกนะคะ เป็นลูกเป็นนี่แหละ ภาคกลางก็จะเรียกว่า ลูกนะคะ เป็นลูกเป็นนี่แหละ นะคะ เพื่อที่จะทานในวันนี้กันเลยค่ะ กับวันหยุดเนาะนะคะ ดูสิคะฟังเสียงฝนสีมาอีกแล้วค่ะนะคะ เนาะ นะคะ เพื่อที่จะทานในวันนี้กันเลยค่ะ กับวันหยุดเนาะนะคะ ดูสิคะฟังเสียงฝนสีมาอีกแล้วค่ะนะคะ เนาะ
จะไปทานขนมหวาน เราก็ต้องทำกับข้าวเช้ากินก่อนค่ะ เพราะว่าตอนเช้านี้นะคะ เป็นเมนูแบบว่าจานเดียวค่ะ กินครับ
ให้ฟังค่ะว่าได้มา2ลูกค่ะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์ก็จะเรียกว่าได้มา2หัว นะคะ เรียกว่าหัวเนาะนะคะ แต่ว่าคือ เวลาที่เราปอกเผือกอะค่ะ เราก็จะต้มน้ำเดือดก่อนเนาะนะคะ แล้วก็เอาเผือกเนี่ยค่ะ ลงไปในน้ำเดือด หลังจากนั้นก็คือแบบว่าแค่ลวกๆนะคะ ใหญ่มากค่ะนะคะ ก็ทำไปแล้วนะคะ ลูกหนึ่งทำไปแล้วค่ะนะคะ และอีกลูกหนึ่งก็คือเอาไว้นี่แหละค่ะทำ
การทานข้าวเช้านี้ค่ะ ในวันฝนตกค่ะ ฟังเสียงเบาๆ ทานกันคนละ1จานไปเลยค่ะ พูนพูนจุกจุก
นะคะ เพื่อที่จะทานในวันนี้กันเลยค่ะ กับวันหยุดเนาะนะคะ ดูสิคะฟังเสียงฝนสีมาอีกแล้วค่ะนะคะ เนาะคลิป <laughs> ก็ คิดไม่ทันค่ะว่าเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือได้ปอกไปแล้วเนาะปอกไปแล้วแล้วก็หั่นไปแล้ว แล้วก็ลงซึ้งนึ่งไว้เมนูของหวานวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เผือกจ้านะคะ <laughs> เผือกค่ะ ซึ่งเผือกนี้ก็คือจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ
ไปเลยค่ะ
ก็จะอยู่ในซึ้งแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะก็จะอยู่ในหม้อซึ้งแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะนี่คือปอกเรียบร้อยแล้วค่ะก็แล้วนะคะแต่อันนี้ยังไม่ทันได้นึ่งก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะคะว่าก่อนวิธีที่เราจะปอกโดยที่แบบว่าเราไม่คันมือนะคะแค่ลวกๆแล้วก็เป็นน็อกในน้ำเย็นน็อกในน้ำเย็นแล้วเราก็ค่อยจะมาเนี่ยค่ะแล้วก็จะอยู่ในซึ้งแบบนี้เลยค่ะแบบนี้ค่ะก็จะอยู่ในหม้อซึ้งแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนนะคะนี่คือปอกเรียบร้อยแล้วค่ะก็
จะไปทานขนมหวานเราก็ต้องทำกับข้าวเช้ากินก่อนค่ะเพราะว่าตอนเช้านี้นะคะเป็นเมนูแบบว่าจานเดียวค่ะกิน
นะคะแค่ลวกๆแล้วก็เป็นน็อกในน้ำเย็นน็อกในน้ำเย็นแล้วเราก็ค่อยจะมาเนี่ยค่ะนะคะลอกเปลือกของเขาออกแบบนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือเรายังไม่ทันได้แบบว่า ต้มนะคะได้ ยังไม่ทันได้ลวกค่ะภาษากลางก็จะเรียกว่าการตุนการทูนก็คือเอามา แกงเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นหัวแต่ว่าเผือกนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเผือกคือเราคะลอกเปลือกของเขาออกแบบนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือเรายังไม่ทันได้แบบว่า ต้มนะคะได้ ยังไม่ทันได้ลวก
ไปเลยค่ะ
นี่เผือกลูกหนึ่งค่ะ สามารถที่จะแบบว่าได้เยอะมากคลิป <laughs> ก็ คิดไม่ทันค่ะว่าเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี้นะคะก็คือได้ปอกไปแล้วเนาะปอกไปแล้วแล้วก็หั่นไปแล้วแล้วก็ลงซึ้งนึ่งไว้แล้วนะคะแต่อันนี้ยังไม่ทันได้นึ่งก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะคะว่าก่อนวิธีที่เราจะปอกโดยที่แบบว่าเราไม่คันมือให้ฟังค่ะว่าได้มา2ลูกค่ะนะคะบ้านคุณพันทิพย์ก็จะเรียกว่าได้มา2หัว นะคะเรียกว่าหัวเนาะนะคะแต่ว่าห่มผ้าอยู่บ้านสบายใจเลย <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันตอนที่ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะนะคะจะคะลอกเปลือกของเขาออกแบบนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือเรายังไม่ทันได้แบบว่า ต้มนะคะได้ ยังไม่ทันได้ลวกเมนูของหวานวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะเผือกจ้านะคะ <laughs> เผือกค่ะซึ่งเผือกนี้ก็คือจะเป็นตระกูลเดียวกันกับ ให้ฟังค่ะว่าได้มา2ลูกค่ะนะคะบ้านคุณพันทิพย์ก็จะเรียกว่าได้มา2หัว นะคะเรียกว่าหัวเนาะนะคะแต่ว่ามากเลยค่ะนะคะจากการหั่นแล้วนี่คือจะเป็นการทำขนม ของหวานนะคะเผือกค่ะวันนี้
การทานข้าวเช้านี้ค่ะในวันฝนตกค่ะฟังเสียงเบาๆทานกันคนละ1จานไปเลยค่ะพูนพูนจุกจุกจะไปทานขนมหวานเราก็ต้องทำกับข้าวเช้ากินก่อนค่ะเพราะว่าตอนเช้านี้นะคะเป็นเมนูแบบว่าจานเดียวค่ะกิน
ภาคกลางก็จะเรียกว่า ลูกนะคะเป็นลูกเป็นนี่แหละมากเลยค่ะนะคะจากการหั่นแล้วนี่คือจะเป็นการทำขนม ของหวานนะคะ เผือกค่ะวันนี้เมนูของหวานวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เผือกจ้านะคะ <laughs> เผือกค่ะ ซึ่งเผือกนี้ก็คือจะเป็นตระกูลเดียวกันกับน้ำ เนาะนะคะ ก็เอาเก็บไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ทานวันหน้าค่ะ แต่วันนี้ค่ะนะคะ ลูกที่เสร็จแล้วเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลอกเปลือกของเขาออกแบบนี้เนาะแต่อันนี้ก็คือเรายังไม่ทันได้แบบว่า ต้มนะคะได้ ยังไม่ทันได้ลวก บอนนะคะ หรือว่าทูนที่บ้านคุณพันทิพย์เมื่อวานนี้ทำคลิปลงไปก็คือจะเอาก้านทูนเอาก้านบอนนะคะ ก้านตุนนั่นแหละนะคะให้ฟังค่ะว่าได้มา2ลูกค่ะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์ก็จะเรียกว่าได้มา2หัว นะคะ เรียกว่าหัวเนาะนะคะ แต่ว่า
การทานข้าวเช้านี้ค่ะ ในวันฝนตกค่ะ ฟังเสียงเบาๆ ทานกันคนละ1จานไปเลยค่ะ พูนพูนจุกจุก
แล้วนะคะ แต่อันนี้ยังไม่ทันได้นึ่งก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะคะว่า ก่อนวิธีที่เราจะปอกโดยที่แบบว่าเราไม่คันมือเมนูของหวานวันนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ เผือกจ้านะคะ <laughs> เผือกค่ะ ซึ่งเผือกนี้ก็คือจะเป็นตระกูลเดียวกันกับห่มผ้าอยู่บ้านสบายใจเลย <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันตอนที่ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะนะคะ จะเป็นเผือกนะคะ เผือกที่เราจะนึ่งเพื่ออะไร นึ่งเพื่อที่จะกวน หรือว่านึ่งเพื่อที่จะต้มทำเป็นของหวานนั่นแหละค่ะนะคะ ภาษากลางก็จะเรียกว่าการตุนก้านทูนก็คือเอามา แกงเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นหัวแต่ว่าเผือกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเผือกคือเราน้ำ เนาะนะคะ ก็เอาเก็บไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ทานวันหน้าค่ะ แต่วันนี้ค่ะนะคะ ลูกที่เสร็จแล้วเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วห่มผ้าอยู่บ้านสบายใจเลย <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันตอนที่ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะนะคะ จะให้ฟังค่ะว่าได้มา2ลูกค่ะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์ก็จะเรียกว่าได้มา2หัว นะคะ เรียกว่าหัวเนาะนะคะ แต่ว่าภาษากลางก็จะเรียกว่าการตุนก้านทูนก็คือเอามา แกงเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นหัวแต่ว่าเผือกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเผือกคือเรานี่เผือกลูกหนึ่งค่ะ สามารถที่จะแบบว่าได้เยอะมาเป็นเผือกนะคะ เผือกที่เราจะนึ่งเพื่ออะไร นึ่งเพื่อที่จะกวน หรือว่านึ่งเพื่อที่จะต้มทำเป็นของหวานนั่นแหละค่ะนะคะ
จะไปทานขนมหวาน เราก็ต้องทำกับข้าวเช้ากินก่อนค่ะ เพราะว่าตอนเช้านี้นะคะ เป็นเมนูแบบว่าจานเดียวค่ะ กินครั้ง
การทำขนมหวานจากเผือกค่ะ
แต่ก่อนที่เรา
นะคะแค่ลวกๆแล้วก็เป็นน็อกในน้ำเย็นน็อกในน้ำเย็นแล้วเราก็ค่อยจะมาเนี่ยค่ะนะคะแค่ลวกๆแล้วก็เป็นน็อกในน้ำเย็นน็อกในน้ำเย็นแล้วเราก็ค่อยจะมาเนี่ยค่ะ
ไปกินมัน <laughs> หมายถึงว่าเป็นข้าวหุงที่เหลือจากเมื่อคืน ก็เลยนำมาผัดค่ะนะคะ ใส่แครอทใส่หมูบดใส่คะน้านะคะ
นะคะ อร่อยแซ่บๆด้วยกันนะคะกับคลิปนี้ <laughs> ตื่นแต่ตี 4มาทำคลิปทำขนมหวาน
ไปกินมัน <laughs> หมายถึงว่าเป็นข้าวหุงที่เหลือจากเมื่อคืน ก็เลยนำมาผัดค่ะนะคะ ใส่แครอทใส่หมูบดใส่คะน้านะคะ
ห่มผ้าอยู่บ้านสบายใจเลย <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันตอนที่ เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะนะคะ
จะไปทานขนมหวาน เราก็ต้องทำกับข้าวเช้ากินก่อนค่ะ เพราะว่าตอนเช้านี้นะคะ เป็นเมนูแบบว่าจานเดียวค่ะ กิน
แล้วนะคะแต่อันนี้ยังไม่ทันได้นึ่งก็เลยเอามาให้เพื่อนๆรับชมก่อนนะคะว่า ก่อนวิธีที่เราจะปอกโดยที่แบบว่าเราไม่คันนะคะ อร่อยแซ่บๆด้วยกันนะคะกับคลิปนี้ <laughs> ตื่นแต่ตี 4มาทำคลิป